สวัสดีครับกลับสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ปี 2566 นะครับ ก็สำหรับณตอนนี้นะครับ เวลา 10 โมงกว่าๆนะครับ ใกล้จะ 11 โมงแล้วนะครับ แต่บนดอยนะครับ อากาศก็ยัง หนาวนะครับ หนาวมากนะครับ อากาศมันเย็นนะครับ เพราะอยู่ที่สูงนะครับ สำหรับเริ่มต้นปีใหม่นี้นะครับ ผมจะมี ประสบการณ์มาแชร์มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ประสบการณ์เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ จะเป็นการขายหมูนะครับ ที่หมูในที่นี้ ไม่ใช่หมูตัวเป็นๆหรือว่าที่เป็นสัตว์นะครับ ไม่ใช่ลูกหมูไม่ใช่แม่หมูนะครับ จะเป็นหมูในที่นี้จะเป็นศัพท์ เกี่ยวกับที่เขาใช้ในหุ้นนะครับ การลงทุนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขายหมูยังไงนะครับ ไปดูกันครับ ตัวนี้เป็นหุ้น bbl นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าขายหมูยังไงครับ คือ หุ้นตัวนี้นะครับก็ ซื้อมา ก็สะสมมาเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยนะครับ สะสมมา ก่อนนั้นนะครับ 2-3 ประมาณ 2 เดือนนิดๆไม่เต็ม 3 เดือนนะครับ ก็สะสมมาก็ได้ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 140 กว่า 40.4 นี่นะครับ ที่สะสมช่วงนั้นก็มีข่าวนะครับ การขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ขึ้นดอกเบี้ยของแบงค์นะครับ ก็ เลยสะสมตัว bbl มานะครับ พอร์ตนี้จะเป็น พอร์ตเก็งกำไรนะครับ เล่น รอบสั้นๆนะครับ ก็อีกพอร์ตหนึ่งที่เป็นพอร์ต VI นะครับ จะแยกไปอีกพอร์ตหนึ่งอันนั้นถือยาวกินปันผลนะครับ มาดูกันนะครับว่า ขายหมูได้ยังไงครับ นี่ครับ bbl นะครับ สะสม ได้ประมาณซื้อได้ประมาณ 2 เดือน 2 เดือนกว่าครับ ไม่เต็ม 3 เดือนครับ สิ้นปีครับ ก็มาขายที่ ราคา 148.5 นะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ 30 นะครับ เป็นวัน เทรดหุ้นไทยวันสุดท้ายของปีนะครับ ก็วันที่ 30 เป็นวันศุกร์นะครับ ก็อีกวันก็จะเป็นวันเสาร์ วันที่ 30 เนี่ยไอ้หุ้น bbl ตัวนี้ จะขึ้นสูงสุดถึง 149 บาท พอดี ตั้งขายที่ 149 ไม่แมทนะครับ ก็เลยลดมาอีก 50 สตางค์มาขายที่ 148.5 นะครับ ปรากฏว่าก็ขายได้เลยครับ ก็ได้ กำไรมา 20,000 กว่าบาทนะครับ ก็หักค่าคอมภาษีแวตแล้วก็เหลือนี่ครับ 23,000 กว่าๆนะครับ ก็ วันนั้นนะครับ ในวันที่ 30 วันนั้นขายไปที่ราคา 148.5 ซึ่งสิ้นวันนะครับ หุ้น bbl ปิดอยู่ที่ 148 นะครับ ก็ที่ตัดสินใจขายตรง 148 เพราะว่าไฮเดิมนะครับ ไฮเดิมของหุ้น bbl ตัวนี้เมื่อปีก่อนนะครับ ไฮเดิมจะอยู่ที่ 148 148 148.5 นี่แหละ ไม่เกินนี้คือจำได้ครับ ช่วงเดือนกุมภาแรกๆเริ่มสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ แล้ว ก็เลยขายตรงนั้น ก็คิดว่าเป็นแนวต้านใหญ่นะครับ ก็ขายปุ๊บ ก็คิดว่าจะรอมันย่อแล้วก็ค่อยรับอีกทีนะครับ ซึ่งหยุดตัวนี้หยุด 31 วันที่ 1 วัน 31 เป็นวันเสาร์นะครับ หยุดวันที่ 1 เป็นวันอาทิตย์ก็หยุด วันที่ 2 ก็หยุดชดเชยปีใหม่ครับ ทีนี้ก็เปิดเทรดอีกทีวันที่ 3 นะครับ วันที่ 3 ก็ bbl เปิดมาที่ 148 เนี่ยนะครับ 148 ก็ยึกยึกยักยักเท่านั้นก็เลยเข้าไปรับอีกนิดหนึ่งนะครับที่ 148.5 นะครับตอนนั้นก็ได้หุ้นมานะครับ ก็ถือนิดหน่อยแล้วก็พออีกวันหนึ่งเป็นวันที่ 4 นะครับ เป็นวันเทรดวันที่ 2 ของปี 2566 นะครับ ก็ตัดสินใจขายไปที่ 153 153.50 นะครับ ก็ได้กำไรมานี่ครับ 2,200 กว่าบาทนะครับ ก็คิดว่าจะ ตรงนี้แถวๆนี้แหละเป็นแนวต้านแล้วก็รอให้มันย่อลงมาอีกทีนะครับ ก็ปรากฏว่าวันต่อไปนะครับ วันที่ 5 ครับปิดที่ราคา 152.5 นะครับ ก็นึกว่าจะเริ่มย่อนะครับ ทีนี้พอมาวันที่ 6 แล้วโอ้โหวิ่งกระฉุดเลยครับ วิ่งไปอีก 4 บาทนะครับนู่นตอนนี้ก็วันสุดท้ายของสัปดาห์ตอนนี้ปิดที่ 157 บาทนะครับ บวก 4 บาทนะครับ ปิดที่ 157 บาท ก็นี่นะครับ ประสบการณ์ขายหมูนะครับ ขายปุ๊บหุ้นก็วิ่งปั๊บเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังดูจังหวะนะครับ รอจังหวะย่อๆนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ย่อให้เข้าแล้วนะครับ ก็สำหรับประสบการณ์ขายหมูนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ โดยส่วนตัวนะครับจะเป็นคนที่ชอบแล้วก็ถูกโฉลกหรือว่าถูกชะตากับ หุ้น กลุ่มแบงค์มากนะครับที่ชอบเล่นนะครับแล้วก็เล่นประจำก็จะเป็น ตัว bbl แล้วก็ kbank นะครับเก็งกำไรเล่นรอบแล้วก็ถือยาวนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจจะลงทุนในหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนครับก็ อยากให้เพื่อนๆนะครับ ไปศึกษารายละเอียด ของบริษัทนะครับให้ถี่ถ้วนนะครับ แล้วก็เลือกลงทุนตาม แนวที่เราถนัดแล้วก็ที่เราชอบนะครับยังไง การลงทุนนะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณนะครับในการเลือกลงทุนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ